นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะฮะ ทำไมไททันคาเมล่าแมนโดนบรสิทธิ์ของพวกแอสโตรโทนิกควบคุม มันไม่ใช่บรสิทธิ์หรอกนะไททันทีวีแมนตามที่ฉันวิเคราะห์ดูแล้วนะมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตด้วยซ้ำมันน่าจะเป็นเทคโนโลยีอะไรสักอย่างนี่แหละของพวกแอสโตรโทนิก ที่ทำให้ไททันคาเมล่าแมนไปอยู่ฝั่งนั้น แล้วจะเอาไอ้แกนกลางบ้านั้นออกจากไททันคาเมล่าแมนได้ยังไงฮะ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่คนที่รู้น่าจะเป็นจีแมนเพราะว่าเจ้านั่นคือแอสโตรโทเลต เอางี้แล้วกันนะไททันสปิเกอร์แมน ความหวังอยู่ที่นายเพราะว่าพวกแอสโตรโทเลตมันแพ้คลื่นเสียงเพราะฉะนั้นให้นายกลับไปอัปเกรดซะแต่ไททันคาเมล่าแมนไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นต่อให้นายอยู่ที่นี่นายก็ไม่สามารถสู้พวกแอสโตรโทเลตได้อยู่ดีกลับไปซะฉันไม่อยากจะให้นาย ต้องมาตายที่นี่เปล่าเข้าใจไหมเข้าใจแล้วเอาละส่วนนายแซนติส ให้นายไปหาแซนติสคาเมล่าแมนสปิเกอร์แมนและ Skibidi Toilet หาข้อมูลที่มันสามารถดึงแกนกลางนั้นออกมาได้โอเคส่วนนายท็อกซิกบาวอยู่กับฉัน คอยจัดการพวกแอสโตรเลตได้เลย ส่วนนายพวกที่เหลือกลับไปที่ฐานก่อนโอเคไหมโอเค ดูเหมือนว่าพวกมันจะมาแล้วนะท็อกซิกบาวพร้อมหรือยังพร้อมแล้ว เอานี่ปืนฉันทำให้แล้วขอบใจมากแซนติส เอาล่ะไททันทีวีแมนพร้อมแล้วโอเค เฮ้ยยะ ขอให้พวกนายทั้งสองคนปลอดภัยนะ โอเค เอาล่ะไททันทีวีแมนมันมาแล้ว ได้ ครั้งนี้แกไม่ได้หนีไปไหนแน่นอน ฉันจัดการไอ้ก้ามปูนั่นเองส่วนนายไปจัดการลูกกระจอกพวกมันซะโอเค จ้าเฮ้ย เข้ามาเลยจ้า เสร็จไปหนึ่ง เฮ้ยจ้า เฮ้ย ยะเฮ้ยเฮ้ย ยะ เฮ้ยจ้า เฮ้ย ต่อยแน่แกเฮ้ยเอานี่ไปกินเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าย่า เฮ้ย แค่นี้ก็เรียบร้อย เฮ้ย โย เข้ามา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยะเออ ยะ ยะ เฮ้ย ยะ เยอะทำได้แค่นี้เองเหรอฮะ เยอะ แกมันไร้ค่าเยอะ ไอ้เศษขยะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอก็สมควรตายไป เฮ้แกนั่นแหละ เยอะ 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 เอานี่ไปซะ ถอดอุปกรณ์แกมา หน่อยนะแก เฮ้อ น่าสมเพช เยอะ เฮ้ยเยอะ เยอะ เยอะ ตายซะ เยอะ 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 เฮ้ยเยอะ เยอะ บอกมาซะไททันคาเมล่าแมนอยู่ที่ไหนไม่มีวัน ก็ตายซะ เยอะ เออเยอะ เฮ้ยเยอะ เยอะ เยอะนั้นเจอเจ้านี่หน่อยอะไรกัน เออ เออเออ เออมีเท่าไหร่ก็งัดมาไอ้ก้ามปูเล็ก เยอะ นานจัดให้เยอะ เออ นั้นฝากไว้ก่อนเถอะ ไททันทีวีแมนนายไหวไหมฉันยังพอไหว ไททันทีวีแมนระวังฮะ คิดว่ามันจะจบง่ายๆอย่างนั้นเหรอฮะ มีดีเท่าไหร่ก็ใส่มาซะไอ้ก้ามปู ได้ ไอ้หนอนแมลงเยอะ ท็อกซิกบาวถอยซะสภาพฉัน มันเริ่มจะไม่ไหวแล้วแต่ฉันจะไม่ทิ้งนายไปอีกไปซะ เดี๋ยวฉันรับมือไอ้ก้ามปูนี่คนเดียวเองแต่ไปซะ เร็วเข้า อะไรเป็นอะไรไปฮะ ไททันทีวีแมน เหลือแกอีกตัว ไอ้มันหัวโหดท็อกซิกเบา ย่า เฮ้ยเอานี่ไปซะย่า ย่า บ้าน่ะยิงไม่เข้าเลย ถึงตาแกละ ตายซะฮะ ฮะ ฮะ คิดถึงฉันไหมอะไรกัน หรือว่า อะไรกัน ท่านผู้บัญชาการ แกก็รู้นี่ จังเกิลนัท ว่าฉันไม่เคยทิ้งเพื่อน ใครเพื่อนแกวะไอ้จีเหลี่ยม ไททันทีวีแมนกลับฐานซะเดี๋ยวทางนี้ฉันเคลียร์เอง นายก็เหมือนกันท็อกซิกบาวกลับไปซะ โอเค ถอยกลับไททัน ทีวีแมน ท่านดายุกจะไม่ให้อภัยท่านเหรอ แล้วฉันเคยขอให้มันให้อภัยฉันด้วยเหรอฮะ เยะ ท่านมันก็แค่คนขี้ขลาดตาขาวไม่ยอมออกมาสู้ตรงๆ อย่างนั้นเหรอ นั้นลองมาเจอกันหน่อยไหมจังเกิลนัส เฮ้อ